สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอยจากมะละกอ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ ฝานแผ่นมะละกอด้วยมีดสองคมแบบนี้เราจะฝานตัดนะครับ แบบนี้ครับ แผ่นมะละกอที่ได้จากการฝานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ขั้นตอนการพับกลีบครับ นำแผ่นมะละกอที่เราได้ฝานไว้แล้วนะครับ มา1แผ่นเสร็จแล้ว พับตามนี้เลยนะครับ พับฝั่งซ้ายมือเฉียงลงครับ พับฝั่งขวามือบิดลงล่างครับ เสร็จแล้ว เอามาขัดกันแบบนี้นะครับ แล้ววางไปที่ขอบท่อนกล้วยครับ จากนั้นครับ ใช้ไม้กัด ปักยึดไว้แบบนี้ครับ ทำกลีบต่อไปครับ วางกลีบต่อมาครับ แล้วก็ใช้ไม้กัดนะครับ ปักไว้ครับ
ปิดกลีบชั้นที่1เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ ชั้นที่2ครับ วางกลีบสว่างครับ แบบนี้นะครับ วางกลีบสว่างครับ
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ชั้นที่2ครับ ต่อไปครับ ชั้นที่3วางกลีบสว่างครับ ครับสำหรับขั้นตอนการติดกลีบประดับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะตกแต่งดอกไม้ลงในกระทงครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะนำดอกไม้ตกแต่งลงในกระทงครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ปักธูปเทียนลงบนกระทงครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยจากมะละกอครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ